ดูดวงชาวราศีพิจิก ถ้าใจคนเป็นสุนัขจิ้งจอก โลกนี้ไม่น่าอยู่ แต่ชาวราศีพิจิกเป็นคนเขาเรียกว่าร้ายมาร้ายกลับ ถ้าดีมาก็ดีกลับ10เข้านะเป็นคนรักจริงนะครับผมรักจริงหวังแต่ง เขาเรียกว่าคบใครเนี่ยคบกันยาว ชาวราศีพิจิกแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดในลักษณะสุนัขจิ้งจอก นะผมมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว โลกนี้มันโหดร้าย เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายบอกได้เลยว่า นะดวงชาวราศีพิจิกต้องระวังมันเหนื่อยหน่อยนะ ท่านก็ลองคิดดูถ้าท่านเจอแต่คนเจ้าเล่ห์เพทุบาย นะผมหลอกลวงปิ้นป้อนใช้เล่ห์เหลี่ยม หน้าไหว้หลังหลอกคบไม่ได้นะพูดอย่างหน้าอย่างหลังอย่างนะครับพูดไปกลับไปนะผมหาคนจริงใจไม่ได้ต่อหน้าพูดอีกอย่างลับหลังพูดอีกอย่าง นะครับธุรกิจการงานการเงินก็ดำเนินไปเอาเปรียบเรา นะครับหรือว่าโดนเอาเปรียบสารพัดสารเพชาวราศีพิจิกถ้าโดนขนาดนี้นะครับในดวงชะตาของท่านเหมือนกับต้องหาผู้ค้ำชูสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดเข้ามาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านท่านจึงจะได้รอดพ้น นะผมในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาการที่ท่านตีตาจองมีตั๋วรอแล้วสวรรค์ส่งมอบให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์สุขสมสมหวังดังใจหมายดวงนี้นะครับผมต้องระแวดระวังเพราะว่าบทจะขึ้นนะก็ขึ้นแรงมากชาวราศีพิจิกเป็นผู้มีพละพลังอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคชะตาของท่านค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวนะครับผมแต่ว่า มีทุนร้อน ค่อนข้างน้อยเพราะว่าตกตำแหน่งบริวารไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมจะมาส่งผลหนุนนำโชคชะตาเงินทองเข้ามาไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะเกิดความแช่มชื่นประสบความสำเร็จเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โอ้โหมันไม่ง่ายนะสิเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังมันทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด รู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินใครบางคนพยายามดึงนะครับผมท่านเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบสอนชอบบอกชอบแนะนำคนแบบนี้เขาเรียกอะไรครับสะพานบุญ นะผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงแต่ว่าบอกเขาไปแล้วเขาจะทำหรือเปล่า เขาไม่ทำหรอกเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปพูด ให้เขาเชื่อนะพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อเชื่อหมอซันเถอะนะท่านจะไปพูดบอกว่า คุณมาทำแบบนี้นะทำบุญแบบนี้นะธรรมทานวิหารทานสังฆทานนะจะเป็นปัจจัยให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าท่านเลอะเทอะ นะผมหาว่าวิปลาสเป็นบ้า นะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปสนใจนะผมสร้างแต่คุณงามความดีทำตัวเองก่อนนะบอกบุญบอกไปแล้วนะใครจะสาธุหรือไม่สาธุก็แล้วแต่ นะผมเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ลักษณะไฮโซโดดเด่นหน้าตาดีสวยสดงดงามนะผมมีความสุขุมรอบคอบแต่ นะผมหาคนจริงใจยากนิดนึงนะชาวราศีพิจิก ดวงชะตาโดดเด่นทางด้านเรื่องนักแสดงนักร้องการโดดเด่นทางด้านเรื่องการแสดงโดดเด่นแล้วท่านจะทำเกี่ยวกับเรื่องการแสดงเหมาะสมเลยชาวราศีพิจิกแต่ด้วยความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเขาเรียกว่าความโกรธความเกลียดเนี่ยมันมีบริวารรอบข้างอาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่าไม่กล้า นะผมข้าพเจ้าจะไปทำได้ยังไงจะไปโดดเด่นทางด้านเรื่องการแสดงได้ยังไงนะผมจะไปโดดเด่นทางด้านเรื่องความรักได้ยังไงข้าพเจ้าไม่กล้าแสดงความรักออกมาหรอก ข้าพเจ้าไม่กล้าออกเดินทางไปไหนคนเดียวนะผมในลักษณะ นะผมหนุนนำโชคชะตาเกี่ยวเรื่องธุรกิจการงานการเงินมันไม่หมูเลย ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาก็เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ถึงแม้จะโดนมีดดาบปักลงมา เขาเรียกว่าเจ็บแต่ก็ยังไหวอยู่ นะผมร้ายมาร้ายกลับในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาคุณควรวัดด้วยตาชั่ง นะผมวัดตาชั่งให้ดีว่าโชคชะตาของฉันเป็นอย่างไรฉันเจออะไรมาบ้างฉันต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน นะผมดวงชะตาของท่านออกเดินทางไปทางทิศตะวันออกคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแต่อย่าเจอสุนัขจิ้งจอกแล้วกันนะครับเบื่อแล้วนะผมชาวราศีพิจิกอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเชื่อหมอซันเถอะ นะผมท่านไม่ต้องไปยินดีกับเขานะยินร้ายก็ไม่ต้องยินดี นะยินดียินร้ายไม่เอานะผมเขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา นะผมเขาจะมามองเราเราก็ไม่ต้องสนใจ นะผมท่านอยู่ของท่านเองเพราะว่านะสุนัขจิ้งจอกมันตกตำแหน่งล้อมรอบดวงชะตาท่าน ท่านจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินแต่ระวังเรื่องความรักอย่างเดียวพอเป็นใช้ได้ ความรักนะผมนะครับท่านต้องรวดเร็วทันทีทันใดอย่ารอช้าชาวราศีพิจิกความรักเป็นยังไงไปช้ากว่าเขา นะผมนะเนิบเนิบช้าๆคนอื่นรวดเร็วทันทีทันใดท่านกว่าจะเข้าไปบอกรักกว่าจะเข้าไปจีบกว่าจะเข้าไปพูดคุยนะผมคิดแล้วคิดอีกจะทำดีไหมนะจะลุยดีไหมนะจะเป็นยังไงเนาะนะผมกลัวมากไปอดนะครับผมนะครับช้าอดไม่รู้ด้วย เพราะฉะนั้นความรักถือดอกกุหลาบเข้าไปนะครับใครบางคนอาจจะบอกว่าฉันมีแฟนแล้วฉันมีคู่แล้วนะผมเพราะฉะนั้นนะผมโลกนี้มันเป็นอย่างนี้แหละท่านก็ต้องเร็วหน่อยเดี๋ยวคู่ครองจะมาเอง ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะผมเกิดเข้ามาในช่วงชะตามันจะเกิดอารมณ์สองเพศเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะผมอารมณ์สองเพศทั้งเพศชายเพศหญิงอยู่ในตัวเอง นะผมแต่ว่าไม่ใช่นะเป็นในลักษณะที่อึดอัดนะครับผมในตัวท่านนะไม่ใช่นะแต่บ่งบอกถึงว่าตัวท่านมันมีอารมณ์สองเพศที่สามารถทำงานกับผู้ชายก็ได้ทำงานกับผู้หญิงก็ได้ทำงานกับ LGBT ก็ได้นะทำได้หมดเพราะว่าชาวราศีพิจิกเขาเรียกครบเครื่อง ครบเครื่องเรื่องดวงชะตาครบเครื่องเรื่องเพื่อนนะผมแต่ชอบไม่ชอบอย่างเดียวคือคนเจ้าเล่ห์ นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเหมือนส่องกระจกแล้วเห็นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความย่ำแย่ ชาวราศีพิจิกอย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่ง อย่าคิดว่าตัวเองไม่รวย อย่าคิดว่าตัวเองไม่ปังเพราะว่าท่านชอบมองด้านลบของตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นท่านจงพูดตามหมอซันครับ ผมหล่อที่สุด ฉันสวยที่สุด ฉันรวยที่สุด ฉันเก่งที่สุด ฉันปังที่สุดฉันเลิศที่สุดฉันหรูที่สุด นะครับผม ร้ายมาฉันก็ร้ายกลับนะครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่าให้ท่านรับพลังความฮึกเหิมนั่นเอง นะครับผมชาวราศีพิจิกท่านต้องฮึกเหิมดวงชะตาถึงเปิด ถ้าท่านจิตใจตกต่ำนะครับยอมแพ้ท่านจะไม่มีมนต์เสน่ห์แต่แน่นอนครับการที่ท่านมีความมั่นใจมากเกินไปมันก็ต้องโดนกลั่นแกล้งนะหรือว่ามันมั่นใจมากเกินไปจนตกต่ำรู้สึกเฟลอะ จิตใจของคุณอาจจะเฟลขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านพอดีครับอย่าตึงเกินไปอย่าเด่นเกินไปแต่บอกกับตัวเองทุกครั้งว่าฉันหล่อที่สุด ฉันสวยที่สุดครับ ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท้ายคลิปหมอซันทำคลิปของชาวราศีพิจิกเอาไว้แล้ว ท่านใดจะรับฟังต่อยาวๆรับฟังได้เลยนะครับชาวราศีพิจิก
ดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือน เมื่อดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมชาวราศีพิจิกจะรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาตนเองอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในการทำงาน คุณจะรู้สึกถึงแรงผลักดัน ที่จะต้องทำงานหนักและมุ่งมั่นมากขึ้น เพื่อสร้างความก้าวหน้าในอาชีพของคุณหนึ่ง ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบโครงการสำคัญหรืองานที่ท้าทายความสามารถของคุณนี่เป็นโอกาสอันดีที่จะแสดงศักยภาพ และความเป็นผู้นำของคุณให้ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานได้เห็นแม้ว่าอาจจะรู้สึกกดดันและเครียดบ้างแต่จงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เพราะความพยายามของคุณจะส่งผลดีในระยะยาว ในช่วงกลางเดือนคุณจะได้ทำงานร่วมกับทีมใหม่ หรือได้ร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ การทำงานเป็นทีมจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในเดือนนี้คุณจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และขยายเครือข่ายทางวิชาชีพของคุณอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นและนำเสนอไอเดียของคุณ เพราะความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะได้รับการยอมรับและอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆในอนาคต 1 ช่วงปลายเดือนผลงานที่คุณทุ่มเทมาตลอดทั้งเดือนจะเริ่มเห็นผลคุณอาจได้รับคำชมเชย หรือการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันให้คุณทำงานหนักยิ่งขึ้นในเดือนต่อไปอย่างไรก็ตามอย่าลืมรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวเพื่อป้องกันความเครียดสะสม และรักษาประสิทธิภาพในการทำงานของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานโอกาสที่ดีกำลังรอคุณอยู่แต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมและแสดงความมั่นใจในความสามารถของตนเองคุณอาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจหรือโอกาสในการเปลี่ยนสายงานที่คุณใฝ่ฝันมานาน ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีพิจิกจะอยู่ในช่วงขึ้นขึ้นลงลงแต่โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีคุณอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงต้นเดือนอาจเป็นเพราะต้องลงทุนในอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการทำงานหรืออาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหนึ่ง อย่างไรก็ตามไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะในช่วงกลางเดือนคุณจะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือโปรเจกต์เสริมนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับโบนัสหรือเงินรางวัลจากผลงานที่โดดเด่นในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งจะช่วยให้สถานะทางการเงินของคุณดีขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆแม้ว่าอาจต้องใช้เงินลงทุนสูงในตอนแรกแต่ผลตอบแทนในระยะยาวจะคุ้มค่าอย่างไรก็ตามควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนใดๆเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น 2 ในด้านการลงทุนเดือนนี้อาจไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเสี่ยงโชค หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง ควรเน้นการออมและการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง เช่นกองทุนรวม หรือพันธบัตรรัฐบาลเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน อาจเป็นการได้รับชำระหนี้ที่ค้างมานาน หรือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทางการเงิน ซึ่งจะช่วยให้สถานะทางการเงินของคุณดีขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะในช่วงสิ้นเดือน เพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพิจิกที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายยอดขาย โดยรวมมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนคุณอาจพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจมาจากการบอกต่อของลูกค้าเก่า หรือผลจากกลยุทธ์การตลาดที่คุณได้วางไว้ 1 สินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ความบันเทิง หรือการพัฒนาตนเองจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ในเดือนนี้หากคุณสามารถปรับกลยุทธ์ขายสอดคล้องกับความต้องการนี้ได้ยอดขายของคุณจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับความท้าทายในการแข่งขันทางการตลาดคู่แข่งอาจมีการปรับกลยุทธ์ หรือออกโปรโมชั่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจดังนั้นคุณควรติดตามสถานการณ์ตลาดอย่างใกล้ชิด และพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอการนำเสนอโปรโมชั่นพิเศษ หรือการให้บริการเสริมอาจช่วยรักษาฐานลูกค้าและดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ 2 ช่วงปลายเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อย แต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะนี่เป็นเพียงการปรับตัวตามฤดูกาลคุณควรใช้เวลานี้ในการวางแผนกลยุทธ์สำหรับเดือนถัดไปรวมถึงการสำรวจความต้องการของลูกค้า และแนวโน้มตลาดใหม่ๆ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการปรับปรุงเว็บไซต์ หรือแพลตฟอร์มการขายการลงทุนในการทำการตลาดดิจิทัล หรือการโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้า เนื่องจากยอดขายที่เพิ่มขึ้น อาจทำให้สินค้าขาดสต็อกได้ง่าย ควรวางแผนการสั่งซื้อ และจัดเก็บสินค้าให้เหมาะสม เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตสำหรับชาวราศีพิจิก คุณจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ทั้งในด้านการงานการเงิน และความสัมพันธ์หนึ่ง เมื่อดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมชาวราศีพิจิก จะรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการปรับตัว โดยเฉพาะในด้านความสัมพันธ์และความรัก สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน และเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญอาจมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันอย่างจริงจังบางคู่อาจตัดสินใจแต่งงาน หรือวางแผนสร้างครอบครัวแต่ก็อาจมีความท้าทายบ้างเช่นกันหนึ่ง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณมีภาระงานมากขึ้น ทำให้มีเวลาให้กันน้อย ลงนี่อาจเป็นสาเหตุของความไม่เข้าใจกันหรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะดวงดาวกำลังส่งเสริมให้คุณมีความเข้าใจและอดทนมากขึ้นพยายามสื่อสารกับคู่ของคุณอย่างเปิดเผยและจริงใจบอกความรู้สึก และความต้องการของคุณอย่างตรงไปตรงมาหนึ่ง ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปดวงดาวจะส่งเสริมให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นขึ้นคุณอาจได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการออกไปท่องเที่ยวพักผ่อนด้วยกันหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบร่วมกันช่วงเวลานี้จะช่วยเติมเต็มความรักและความเข้าใจระหว่างกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นหนึ่ง สำหรับคู่ที่กำลังวางแผนมีบุตรเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะดวงดาวกำลังส่งเสริมในเรื่องนี้แต่ก็ควรปรึกษาแพทย์ และเตรียมความพร้อมให้ดีก่อนหนึ่ง ส่วนชาวราศีพิจิกที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักคุณจะรู้สึกมีเสน่ห์ และมั่นใจในตัวเองมากขึ้นทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณอาจได้พบกับคนพิเศษที่ทำให้หัวใจเต้นแรงหนึ่ง อย่างไรก็ตามดวงดาวเตือนให้คุณระมัดระวังในการเลือกคู่ครองอย่าด่วน ตัดสินใจหรือทุ่มเทความรู้สึกให้ใครง่ายๆ ให้เวลาในการทำความรู้จักกันก่อนเพราะอาจมีคนที่เข้ามาหาคุณด้วยความไม่จริงใจ หรือมีเจตนาแอบแฝงหนึ่ง ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ จากการทำงาน หรือการเข้าสังคมอาจเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดีแต่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเร่งรีบจนเกินไปหนึ่ง สำหรับคนที่เพิ่งอกหักหรือเลิกราจากความสัมพันธ์เก่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเยียวยาจิตใจ และค้นหาตัวเองใช้เวลานี้ในการทำสิ่งที่คุณรักพบปะเพื่อนฝูงหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆการให้เวลากับตัวเองจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่ ที่จะเข้ามาในอนาคตหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการใส่ใจกับตัวเองมากขึ้น ทั้งด้านร่างกาย และจิตใจ การออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดจะช่วยให้คุณมีพลังงานบวก และพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์หนึ่ง ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและพลังของดวงดาวเดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตรักของคุณไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ที่มีอยู่ให้แข็งแกร่งขึ้น หรือการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาจงเปิดใจและพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวังหนึ่ง